ใครที่รู้สึกว่าขาไม่ค่อยมีแรงนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยแนะนำให้กดจุดนี้ได้นะคะ จุดนี้มีชื่อว่าจุดเฟิงชื่ออยู่บนเส้นลมปราณของถุงน้ำดีนะคะ เขายังมีข้อดีก็คือเขาช่วยระบายลมสำหรับใครที่เป็นสโตรกนะคะ แล้วขาอ่อนแรงเนี่ยก็สามารถกดจุดนี้ได้นะ วิธีหาจุดนี้นะคะ ก็คือเอามือของเราแนบไว้ข้างลำตัวนะคะ ปลายนิ้วกลางของเราเนี่ยก็คือจุดเฟิงชื่อนะคะ เราก็สามารถเอามือของเราทุบๆๆบริเวณนี้ได้ อย่างที่บอกไปว่าใครที่เป็นสโตรกรู้สึกเข่าขาอ่อนแรงยุบๆง่ายๆ หรือมีอาการคันที่ข้อพับเนี่ยก็กดจุดนี้ได้นะ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดจู่ซานหลี่นะคะ อยู่เส้นลมปราณของกระเพาะอาหาร รู้ไหมว่าเส้นลมปราณกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นเส้นลมปราณที่มีพลังชีพและเลือดมากที่สุด โดยเฉพาะจุดจู่ซานหลี่ เพราะฉะนั้นวิธีการกระตุ้นพลังชีพและเลือดให้ไหลเวียนมาเลี้ยงที่เท้าของเราได้ดีขึ้นนะคะ ก็สามารถกดจุดนี้ได้อยู่เป็นประจำนะ จุดจู่ซานหลี่สารพัดประโยชน์นะคะ วิธีการหาก็คือเอาสี่นิ้วของเราทาบที่ใต้หัวเข่านะคะ จุดใต้หัวเข่านี้ก็คือจุดจู่ซานหลี่ เวลาเราทุบไปเรารู้สึกปวดนึบๆขึ้นมาได้เลยนะคะ อันนี้สามารถนวดได้นานพอสมควรนะคะ ประมาณ 1-3 นาทีได้นะ แล้วก็ค่อยๆไล่เส้นลงมาได้ จะรู้สึกว่าขาแข็งแรง